สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวราศีมีน ขึ้นกับคุณ The Magician นี่คือ Energy ของคุณเลย คุณมหัศจรรย์มากๆเลย คุณเก่งมากๆเลย Judgment คุณรู้ไหมบางอย่างที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้น The Magician นี่คือคุณ Magic เหมือนคุณกำลังท่องมนต์ ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่ากำลังได้คำสิ่งที่คุณค้นหา กำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าไพ่ใบแรกก็เป็นในเรื่องของสองใบนี้ คือบางอย่างกำลังจะถูกพิสูจน์ ทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ การงาน การเงิน ความรัก บางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น คุณดึงดูดมา คุณใช้ความสามารถของคุณ ใช้พรสวรรค์พรแสวงของคุณ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ release อะไรเก่าๆเดิมๆของคุณทิ้งไป คุณกำลังได้เริ่มต้น spark สิ่งใหม่ในชีวิตที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน เป็นอะไรก็ตามใหม่ๆที่คุณต้องการ เหมือนอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเสาะแสวงหา ตัวตนของคุณเจอ หรือว่าคุณอาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่างใหม่ๆ ที่เข้ามาทำให้คุณจุดประกายบางสิ่ง ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ ความจริงที่คุณรอคอย การกระทำที่คุณทำไว้ ก่อนหน้านี้กำลังจะเกิดขึ้น ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆของคุณ แล้วคุณจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากระตุ้นคุณเป็นสิ่งใหม่ๆ หนึ่งไม้เท้า ประกาย ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ การ create design หรือ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่คุณคิด ที่คุณ วางแผนไว้ ที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อในบางสิ่งบางอย่างในตัวตนคุณว่ามันกำลังจะเกิด อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ขอให้คุณออกตามหา passion ของคุณ ขอให้คุณ ตามหา passion เติม passion ให้กับตัวเองนะคะ คุณทำได้ คุณสามารถสร้างอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ฉันจะทำได้หรือเปล่า ฉันจะทำได้ไหม คุณทำได้ นี่คือสัญญาณของ The Magician อยู่แล้ว ความมหัศจรรย์ power อยู่ในมือของคุณ คุณสามารถที่จะหาข้อมูล คุณสามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานของตัวเองได้ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ในตอนนี้เวลานี้ คุณเก่งมาก และเมื่อคุณปลดปล่อยแล้ว ไม่ว่าความจริงอะไรกำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือผลลัพธ์และการเปลี่ยนแปลงเส้นทางใหม่ของชีวิต ความจริงปรากฏให้เราได้มองเห็นเส้นทางใหม่ของชีวิต ให้เราได้ตัดสินใจ ให้เราได้เริ่มใหม่ จงเชื่อใน intuition ของคุณ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่าย ถ้าคุณยังไม่ได้พิสูจน์ความจริง ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นธาตุแท้ ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นอะไร ใช้เวลาของคุณที่จะได้อยู่กับตัวเอง แบบเงียบๆสบายๆ แล้วคุณจะมองเห็นความจริงที่จะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณต่อหน้าคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมีน The Hangman สี่ไม้เท้า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามเหรียญ คือคุณรู้ว่าคุณรออะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร The Magician The Hangman ไพ่ Major Arcana นะคะ ที่ออกมา ใบแรก คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร เหมือนกับบางสิ่งในตัวตนคุณชาวราศีมีนมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ทบทวนอะไรบางอย่างกับตัวเอง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้มีความสุขกับตัวเอง ที่คุณจะได้ไปเฉลิมฉลองความสำเร็จของตัวคุณเอง ที่คุณจะได้มีชีวิตใหม่มีความสุข มีหน้าที่การงานใหม่ สิ่งที่คุณมองหา สิ่งที่คุณตามหากำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีของงาน อาจจะเป็นงานใหม่ สิ่งที่คุณมองหาใหม่ๆ หรือว่าออกเดทครั้งใหม่ หรืออะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นเรื่องราวการสนุกสนาน ปาร์ตี้งานรื่นเริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามเหรียญ อย่าลืมที่จะวางแผน อย่าลืมที่จะมองไปยังข้างหน้า ให้ยาว คุณรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณกำลังจะเกิดอะไรขึ้น หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะขยับขยาย เรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าการลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจอะไรกับเพื่อนแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นดี แต่ก็ต้องคุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะในธุรกิจนะคะ สัญญาอะไรแบบนี้ให้เรียบร้อย การปรึกษาหารือหรือว่าการทำงานเป็นทีมเดียวกันนะคะ เป็นทีมเวิร์คปรึกษาหารือพูดคุยนะคะ เรื่องกันระหว่างงาน คุณโฟกัสงาน คุณโฟกัสเงิน คุณโฟกัสความสำเร็จ และถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันรู้สึกจะต้องเหมือนกับถอยออกมาเพื่อที่จะได้คิดทบทวนอะไรบางอย่างก่อน มันไม่เสียเวลามากไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังวุ่นวายกับอะไรบางอย่างที่ยังไม่ให้คำตอบนะคะ เหมือนว่า 8ถ้วย บางอย่างกำลังพาคุณไปสู่แสงสว่างครั้งใหม่ในชีวิต ความสุขที่คุณตามหา ไพ่ใบนี้หล่นมา The Moon บางอย่างก็อาจจะยังไม่เป็นดั่งใจนะคะ บางสิ่งสัญชาตญาณของคุณกำลังกระตุ้นให้คุณไปหาแสงสว่าง ไปหาโอกาสใหม่ ไปหาความสำเร็จครั้งใหม่ เหมือนบางสิ่งเรามาถึงจุดที่แบบตันกับความคิดนะคะ ตันกับไอเดียบางอย่าง หรือว่าเบื่อเซ็งอะไรเดิมๆ หรือว่าแบบจะทำยังไงดี มันเหมือนกับยังไม่ได้คำตอบ ยังไม่ได้สิ่งนั้น ทิ้งสิ่งนั้นไว้ ทิ้งอารมณ์ ทิ้งอารมณ์ที่มันเป็นไฟที่มันขุ่นเคือง ออกไปตามหาสิ่งที่คุณต้องการ ออกไปจากอะไรที่มันอึมครึมไปสู่แสงสว่างสิ่งใหม่ๆในชีวิต กิจกรรมใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ทำให้เรามีความสุขสดชื่น ทำให้ร่างกายเราได้รับ ทำให้ร่างกายเราตื่นทำให้สุขภาพจิตเราดีเรามีความสุข เพราะ The Star ชีวิตคือความหวัง ชีวิตคือการเดินทาง The Moon อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัด ถ้าเราไม่พูด ถ้าเราไม่ปรึกษาหารือ เราไม่พูดคุย เราไม่ระบาย เราไม่ออกไปที่ไหนใหม่ๆเลย เราอาจจะทำงานที่บ้านมากเกินไป แต่เราไม่ออกไปไหนเลย มันอาจจะทำให้เราอึดอัด รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อยง่าย ล้าท้อแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้คนสถานการณ์ คุยแล้วไม่เคลียร์นะคะ มีปัญหา มีการพูดคุยกัน ก็ใจเย็นที่จะใช้เหตุและผล อะไรที่ยิ่งดึงรั้ง ยิ่งเข้าหามากไป ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดไม่สบายใจ หาเวลาสบายๆ เพื่อที่จะได้คำตอบกับตัวเอง แล้วคุณจะได้คำตอบสิ่งนั้นกลับมา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ออกไปสู่อะไรที่สนุกสนานและดีกว่าเดิมนะคะ 7 เหรียญ ใจเย็นในการรอคอย ค่อยๆ ค่อยๆที่จะตัดสินใจ ค่อยๆที่จะดู คุณกำลังดูอนาคตของคุณอยู่ คุณกำลังสร้างอนาคตของคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณค่าในตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจความสามารถของคุณ เรียนรู้กับตัวเอง เพราะนั่นคือการเรียนรู้ในตัวเอง เพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้กับความสำเร็จที่เติบโตมาก เติบโตแบบมั่งคั่ง เติบโตแบบมีเงินเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณกำลังปลูก คุณกำลังสร้างชีวิตอยู่ กว่าที่จะได้มาต้องแบบนะ เรียนรู้จิตใจตัวเอง ประคบประหงมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง จะใช้อะไรหยิบจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องระมัดระวังอะไรแบบนี้ เหมือนกับว่าคุณคิดประมวลผล คุณตกผลึกกับตัวเอง ใจเย็นค่ะ คุณกำลังเติบโต คุณกำลังสร้างชีวิตของคุณ ไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่ายเลยนะคะ การสร้างชีวิตไม่ยากเลย แต่ว่าการที่เราคิดเนี่ย มันจะยาก เพราะเราคิดลบไปก่อนละ เราคิดไปก่อนละ เรากลัวมีความกังวล แต่ถ้ารู้สึกว่าเราทำ เราหา เราขยัน รับรองคุณจะมั่งมี คุณจะมีเงิน คุณจะปลูกนะคะ ทำธุรกิจตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้ มีจ็อบเสริมตรงนี้ งานตรงนี้จะไม่มีแล้ว หางานเสริมสำรอง มีอะไรที่เป็น มีแพลนที่วางไว้คิดไว้เสมอแบบนี้ค่ะ Six of Wands 6ไม้เท้า นี่คือชัยชนะและความสำเร็จนะคะ เพราะคุณกำลังเติบโต คุณรอคอยความสำเร็จอยู่ชาวราศีมีน ดูสิคะ อีกไม่นาน ถ้าชาวราศีมีนบางท่านคุณพยายามมานานแล้วอะค่ะ อีกไม่นาน อีกไม่เกินไม่กี่เดือนมันอาจจะเกิดข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าไม่กี่วัน ไม่กี่อาทิตย์ ไม่กี่เดือนก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเกิดความสำเร็จชัยชนะเกิดขึ้นกับคุณ แต่บางท่านเพิ่งจะเริ่มนะคะ เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะสร้าง เพิ่งจะทำ ลุยค่ะ ชีวิตคือการเรียนรู้ คือการเดินทางจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน นี่คือชัยชนะ แล้วก็สัญญาณของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณรู้ไหมว่านี่คือราชาเหรียญแห่งความมั่งคั่งจริง คุณกำลังเติบโตเรื่องของการเงิน เพราะคุณกำลังโฟกัสอยู่ โฟกัสตัวเอง โฟกัสเป้าหมายของตัวคุณเอง The Chariot เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าอิ่มตัวกับอะไรบางอย่างกับตัวเองก็ได้เช่นกัน และเหมือนกับกำลังหาลู่ทางอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะต่อยอดสู่ธุรกิจการเงินการงานไปสู่ ที่ใหม่ๆ หรือว่าไปสู่การต่างประเทศก็ได้ หรือว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณรอคอย ข่าวดีจากคนไกลแดนไกล หรือว่า คุณกำลังเหมือนกับ มองความสำเร็จของคุณอย่างมีความแฮปปี้มากๆเลยตอนนี้นะคะ เพราะว่านี่คือข่าวดีมากๆกำลังเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมีงานเยอะมากช่วงนี้ ว้าว 2ถ้วย คุณอาจจะมีงานเยอะมาก คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณในการเดินทางในการโยกย้าย หรือการพบเจอพบรักกับใครบางคนอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว Two of Cups หรือใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ ราชินีเหรียญ ทุกคนนี่คือสัญญาณของ คู่ชีวิต คู่แมทช์ หุ้นส่วนชีวิตกันที่คุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณและเขาเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ ของการแต่งงานความอุดมสมบูรณ์ความสุข นี่คือสัญญาณของคู่แมทช์คุณจะได้แมทช์กับใครบางคนที่เป็น Soul Connection หรือว่า Soul Contract นะคะ สวยงามมากๆ คู่บุญบารมีจริงๆเลย ไม่น่าเชื่อชาวราศีมีน อะไรบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณหลายหลายด้านหลายทิศทางอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ทั้งงานทั้งความรักทั้งการติดต่ออะไรบางอย่างมันเป็นจุดเหมือนพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณให้คุณได้รับมือ ใจเย็นไว้นะ Within the next few months อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าอาจจะเป็นไม่กี่เดือนข้างหน้าที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เตรียมรับความสำเร็จ success ค่ะ สวยงามมากๆ ชาวราศีมีน อะไรเอ่ยนะคะ Opportunity คุณต้องเปิดโอกาส คุณต้องเปิดโอกาสให้ เปิดทาง เปิดโอกาส เปิดใจที่คุณจะได้พบเจอความสำเร็จในชีวิตที่คุณจะได้พบเจอข่าวดี ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมาก วันนี้สวัสดีค่ะ